สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถมานะคะ เป็น Mustang กับ Daylight ตรงรุ่นทำงานนะคะ เป็นสไตล์ Audi Run Flat นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นแบบอ่าแบบวิ่งนะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการนะคะ ติดตั้งนะคะชุด Daylight อ่าชุด Daylight Mustang Daylight ตรงรุ่นนะคะ Ford Ranger นะคะ มี Mustang นะคะอ่าหนึ่งชุดนะคะ Daylight Daylight ตรงรุ่น Ford นะคะ ตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้นะคะ ไฟเลี้ยววิ่งนะคะ พร้อมวงแหวน แอล อี ดี นะคะ ค่ะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นะคะ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ